คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสำคัญของเราเลยนั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อว่านะคะลูกๆหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะเอาใจคุณแม่กันใช่ไหมคะ อย่างบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะอยากกลับไปทำกับข้าวให้ทานกันนะคะ ซึ่งวันนี้กูก็มีเมนูอร่อยๆแล้วก็ดูแล้วเนี่ยจะทำให้คุณแม่ประทับใจมากๆมาฝากกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรนั้นนะคะ ไปดูที่ส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมวันนี้ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ พระเอกของเราค่ะ อันนี้นะคะ คือกุ้ง lobster นั่นเองค่ะ และนี่ค่ะ แครอทหอมหัวใหญ่ ต้นกระเทียมที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้ว มีผักสลัดค่ะ เคเปอร์ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า น้ำมันมะกอก white wine vinegar มัสตาร์ด น้ำตาล เกลือ พริกไทย แล้วก็ใบไทม์ที่สับละเอียดแล้วนั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็คงจะรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรที่เกี่ยวกับกุ้ง lobster กันนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือ lobster salad ค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าการทำ lobster เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารู้วิธีแล้วง่ายนิดเดียวเองค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ต้องมาเตรียมตัวของน้ำซุปกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำซุปแบบฝรั่งเศสกันนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักๆเลยของน้ำซุปฝรั่งเศสก็คือเจ้านี่ละค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาทั้งหมดนี่แหละค่ะใส่ลงไป แล้วผักพวกนี้ก็จะให้ความหอมความหวานกับน้ำสต๊อกของเรานั่นเองค่ะ ปิดไว้สักพักหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้เดือดนะคะ เราก็จะมาจัดการกับกุ้ง lobster ของเราก่อนเลยค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือพระเอกของเราวันนี้เลยนะคะ กุ้ง lobster ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ กุ้ง lobster นี้นะคะก็จะเป็นกุ้งที่อยู่ในทะเลเขตหนาวค่ะ แล้วก็เราจะเห็นได้นะคะว่านี่เขาจะมีก้ามอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ และก้ามสองอันเขานะคะ อันนี้ตลกมากเลย ก้ามเขาจะไม่เท่ากันค่ะ ข้างหนึ่งเนี่ยจะใหญ่กว่าจะเอาไว้ดึง จะเอาไว้จับอะไรส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ฉีกอาหารแล้วก็ใส่เข้าปากนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้เขาจะมีพลาสติกค่ะที่ใส่ไว้ไม่ให้เขาหนีบเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเอาไปต้มนะคะ ก็ต้องแกะพลาสติกออกก่อน ทีนี้ก็ต้องรีบนิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่หนีบเราค่ะ เท่านี้นะคะคุณผู้ชม ความหอมความหวานของผักต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็จะซึมเข้าสู่เนื้อของ lobster ค่ะ ปกตินะคะ lobster ขนาดนี้ก็จะใช้เวลาต้มสักประมาณ สิบ นาทีอะค่ะ แต่ว่าถ้าเล็กกว่าก็ใช้เวลาต้มเร็วกว่าค่ะ นี่ค่ะ ตั้งนาฬิกาไว้เรียบร้อยค่ะ จะได้ไม่ลืมนะคะ และในระหว่างนี้นะคะที่เรารอให้ lobster ของเราเนี่ยสุก เราก็จะมาทำส่วนของสลัดกันค่ะ นี่นะคะ white wine vinegar ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยจะเป็น vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูทั่วไปก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่อันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ พริกไทยถ้าเป็นไปได้นะคะ กุดว่าเอาแบบเป็นพริกไทยที่เป็นเม็ดๆเลยแล้วเรามาบดเองดีกว่าค่ะ กลิ่นเขาจะหอมมากกว่าค่ะ แล้วก็ใบไทม์สดนะคะ อืม อันนี้เพิ่งสับเลยค่ะ หอมมาก ผสมกันก่อนนะคะ ขั้นตอนในการทำ dressing นะคะ จริงๆแล้วก็คือการเอาสองสิ่งที่ผสมเข้ากันได้ยากมาก นั่นก็คือ vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูกับน้ำมันเนี่ยแหละค่ะ ให้ผสมเข้ากันได้ เคล็ดลับเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือค่อยๆนะคะ เทน้ำมันมะกอกลงไปค่ะ แล้วก็ตีตลอดเวลาค่ะ เคเปอร์นะคะ ใส่ลงไปค่ะ มะเขือเทศหั่นเต๋าค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบหอมหัวใหญ่นะคะ จะเปลี่ยนเป็นหอมแดงก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผักสลัดนะคะ ที่เราเลือกไว้เนี่ยมาคลุกไว้ก่อนเลยค่ะ พอถึงเวลาปุ๊บ ก็จะได้จัดใส่จานได้เลยค่ะ บินะคะ ให้พอดีคำค่ะ แต่ว่าอย่าใช้กรรไกรตัดนะคะ เพราะว่าถ้าใช้กรรไกรตัดเนี่ย มันจะทำให้ตัวผักเนี่ยเขาช้ำสีไม่สวยค่ะ เห็นไหมคะว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพดีเลยนะคะ นอกจากจะทานแล้วดีกับสุขภาพเนี่ยคุณแม่เนี่ยต้องชอบแน่ๆค่ะ เพราะเห็นหน้าตาแล้วประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ นี่เลยค่ะ กุ้ง lobster ของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้กุ้งสุกไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเนื้อจะกระด้างค่ะ ใส่ลงไปในน้ำนี่เลยค่ะ ที่เราใส่น้ำแข็งไปแล้วนะคะ และการที่เราเอากุ้งใส่น้ำแข็งแบบนี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้จากร้อนๆมาปุ๊บ พอมาเจอน้ำเย็นๆแบบนี้กุ้งก็จะไม่สุกไปมากกว่านี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่เลย แค่เห็นแบบนี้ก็อยากทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เอาก้ามออกก่อนนะคะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ คุณผู้ชมนอกจากสีแล้วนะคะ ที่จะบอกว่า lobster ของเราเนี่ยสุกแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เรารู้ว่า lobster สุกแล้วก็คือนี่เลยค่ะ หางของเขานะคะ จะงอแบบนี้ละค่ะ จะมาแบ่งครึ่ง lobster ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดจานแล้วก็เสิร์ฟ lobster สลัดให้คุณแม่ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ใส่สลัดของเราลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย lobster salad ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แถมยังเป็นเมนูที่ประทับใจทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทุกคนในบ้านด้วยล่ะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าทุกคนเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ